เอาละครับ เรายังอยู่กับการแข่งขันในสัปดาห์ที่ 2 นะฮะกับโจทย์เพลงร็อกนั่นเอง
ผ่านไปแล้ว 2 คนครับมาถึงผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปกันบ้าง
ครับ
เขาคนนี้ได้คะแนนสะสมกลางสัปดาห์มาเป็นอันดับที่ 1 มาโดยตลอดครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะเตรียมอะไรมาสร้างความประทับใจไว้ให้กับเราบ้างนะครับ ผมกำลังพูดถึง Zen หมายเลข 5 ในเพลงเพียงกระซิบ
เอา มากระโดดกันหน่อยแล้ว พี่ก็สิบอกฉันสักคำ เธอไม่รักไม่อยากจดจำจนความสัมพันธ์ครั้งก่อนให้หวานชื่น ต่างคนเบาวอน รอยความรักเกินกว่าจะทนเลื่อนจากจิตใจ รักและมุนละไมติดตรึงไว้ในความทรงจำทุกการกระทำจดจำไว้ ยิ่งรักน้อยมองคืนและความระทำส่วนใดจดจำไว้จนชีพวาย นานความรักชื่นยังยืนแสนนาน ใจดวงนี้คงไม่แหลกลานช้ำชอบกับใคร จดจำไว้ รักร้อยมองคืนและคงไม่ต้องสูญใดจดจำไว้ จนชีวา ความรักชื่น ยังยืนแสนนาน ใจดวงนี้ ไม่แหลกลาน ช้ำชอบกับใคร ฉันชอบกับใคร ฉันชอบกับใคร ฉัน ชอบกับใคร
ดังอีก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  หมายเลข5นะครับ Zen กับเพลงเพียงกระซิบนั่นเองนะครับโอ้โห เราก็เหนื่อยด้วยเลยเพราะเราก็โดดโดดโดดด้วยเหมือนกันนะฮะร้องเพลงเพียงกระซิบใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพี่เอกกี้จะไม่ถามพี่จะมีโจทย์ให้น้อง Zen ทำ
นั่นคือ
ถ้าจะต้องกระซิบข้างหูพี่เอกกี้หนึ่งประโยค Zen จะกระซิบว่าอะไร กระซิบสิประโยคไม่สำคัญสำคัญตรงกระซิบ
รักและเคารพยิ่งครับ
<laughs> รักและเคารพยิ่งครับ
รักและก็ลบยิง
น้องพยายามจะบวกคำว่าเคารพไปด้วยนะครับจะได้ไม่ตีความผิดนะครับ
ชอบตรงนี้คนนี้เราก็ต้องรักและเคารพเขานะเพราะว่าเขาคือพี่โจครับพี่โจน้องเป็นยังไงบ้าง
ก็ ดีกว่าอาทิตย์ที่แล้วมากนะครับ ดีมากแต่ความรู้สึกของพี่ อาทิตย์ที่แล้วพี่ก็หวั่นๆว่าเอ Zen ยังไม่เข้าใจ inner ของเพลง แต่อาทิตย์เนี้ยตอบโจทย์แตกกระจายนะครับ สามารถตอบได้ถูก ตอบโจทย์ร็อกได้ดีด้วย อันหนึ่งที่ Zen จะต้องระวังนิดนึงนะครับ อาจจะต้องระวังคือการเพี้ยน ตะกี้การเพี้ยนต่ำ Zen เพี้ยนสูง ด้วยความที่ดันเสียงขึ้นไปฉะนั้นต้องระวัง เพราะว่าจริง ๆ ไม่ได้ผิดเรื่องเสียงคงออกกำลังกายกันไม่พอ กระโดดกันเยอะกว่าร้องฉะนั้นอันนี้ต้องพยายามออกกำลังแล้วก็ว่ายน้ำวิ่งเยอะๆนะครับ แต่ว่าโจทย์ในวันนี้พี่ประทับใจ Zen มากครับ
ครับ พี่มาร์คครับ
ใครเหยียบหางอ่ะ ท่าของ Zen วันนี้กินขาดจริงๆ ท่าทางนะ แค่ท่าทางนะ กินขาดจริงๆอันนี้ต้องยอมรับเพราะว่ามันแมนมากๆมันเป็นร็อกจริงๆมันแบบ มันเห็นมันแล้วมันคลั่งไคล้ มันอยากจะวิ่งเข้าไปกอดมันบอกไม่ถูก มันดูดีมากๆเลยทีเดียวอ่ะ มากๆเลย แต่ว่า ร้องเพลงไม่ประทับใจเลยไม่ชอบเลย ตรงกันข้ามเลยทีเดียวนะต้องขอบอกว่า อาจจะไม่ใช่มันต้องใช้ประสบการณ์มากๆแน่ๆการร้องเพลงร็อกนี่มันยากมากไหมคะคุณเพชร
จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายคือจริงๆแล้วคือ ให้มันมีพลัง นั่นแหะคือประเด็นหลักแค่นั้นเอง
แต่เวลาดิฉันดู
พลัง
Concert ร็อกที่ไรเนี่ยนักร้องเนี่ยมักจะดึงเราเข้าไปร่วมกับเขาได้แต่ว่า Zen เนี่ยยังไม่สามารถที่จะทำได้คงจะต้องใช้ประสบการณ์มากไปกว่านี้ใช่ไหมคะ น่าจะประมาณนั้น
ประมาณนั้น ต้องโตต้องคงต้องโตกว่านี้อีก
ต้องโตกว่านี้แล้วต้องแข็งแรง
อืม
อ่ะล่ะท่าดี ทียังไม่ค่อยเหลวเท่าไหร่นะโอเคอะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่มาร์คพี่เพชรครับ
นั่นแหละ มาด Zen เนี่ยออกมาเนี่ยแบบมาดดีมากเลยนะครับ แล้วก็ดูการแสดงเนี่ย ดูแล้วสนุก นะครับ Zen พัฒนาบุคลิกตัวเองได้เยอะมากนะครับ นี่ดูโตเป็นผู้ใหญ่ นะครับ ซึ่งแต่ เสียงร้องของ Zen เนี่ยพี่เคยพูดแล้วว่า Zen เป็นคนมีเนื้อเสียง ที่ดีนะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่วิธี มันวันนี้มันร้องค่อนข้างน่ารำคาญ นะครับ แต่ก็อย่างที่ทุกคนบอกแหละเรื่องมาดวันนี้มาดขาดจริง ๆ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ๆทั้ง 3 ท่านอ่ะคุณเกลือ
คุณเกลือว่าไงคุณเกลือว่าไงน้อง Zen
แหม่พ่อจิงโจ้ของพี่ <laughs> นะฮะ ก็หนุกดีครับคือเห็นน้องเขาแบบกระโดดเราก็อยากกระโดดตามไปด้วยอะไรเงี้ยก็ดีแล้วครับทำให้คนดูสนุกไปด้วยแต่ว่าพอน้องกระโดดแล้วมันจะแบบเฮ้ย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 อะไรเงี้ยมัน
เหมือนนั่งรถตุ๊กๆ
เหมือนน้องนั่งรถตุกๆมานะฮะก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าก็ยังหนุกอยู่ครับสู้ๆครับน้อง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่เกลือครับเรามาฟังร้อยเสียงในห้องส่งกันบ้างดีกว่าครับผมเอ๊อยู่ตรงไหนนะ อยู่นี่นี่เองผู้ชายเสื้อชมพูคนนั้น สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Zen วันนี้น้องเลิศมากๆเลยครับ excellent จริงๆครับ และถ้า X จะเลิศกว่านี้นะครับ ถ้าน้องใส่พลังให้เยอะกว่านี้ แล้วพี่เชื่อว่านะครับน้องจะเข้ารอบได้ลึกลึกลึกอย่างที่น้องอยากคิดเลยแล้วครับผม และคืนนี้นะครับ ถ้าไม่มีคนกระซิบบอกนะครับ กระซิบบอกพี่ก็ได้นะครับ พี่บอมครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เขาบอกว่าเลิศนะจ๊ะ เอาล่ะนั่นคือความคิดเห็นจากร้อยเสียงในห้องส่งครับท่านผู้ชมทางบ้านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับถ้าชอบ Zen ส่งคะแนนมาให้เขาได้นะครับทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลข 5 แล้วส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4998 ตามด้วยหมายเลข 5 จากนั้นกดโทรออกครับ Zen หมายเลข 5 ขอบคุณ Zen มากครับ
ขอบคุณครับ
ผู้แข่งขันคนต่อไปครับใน